ทำไมถึงชอบเล่นฟุตบอลครับยูเฟ่ครับ ทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่กิจกรรมของเราครับกับเมืองไทยประกันภัยฟุตบอลคลินิก 2023 นั่นเองนะครับ ตั้งใจมากๆครับร่วมกับ FA ไทยแลนด์การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อพลังอามุนตัวลามุนตัวลา
เราเลี้ยงไป โยกซ้ายขวาเลยแล้วจังหวะวิ่งเข้าหา
ลาปัดไปตรงนี้นะ
สุดยอด
ยังไงพี่โมร้อนไหมพี่
ร้อน
ร้อน
แต่ก็สนุกดีครับได้เจอเด็กๆครับ
โอเค
ได้สอนเด็กๆครับ
อืม
สิ่งสำคัญเลยก็คือครับสอนให้เขาให้เป็นให้ได้ หลังจากเตะแล้วอยากถ่ายทอดนะครับในด้านประสบการณ์และก็ความรู้ที่ได้เรียนมาครับผมอยากพัฒนาเด็กครับ
โอเค
พามาค่ะสนับสนุนค่ะ
จริงไหม
ถ้าในเรื่องฟุตบอลไม่คาดหวังค่ะ อยากให้เขาแบบได้ฝึกกับคนที่มีประสบการณ์นะคะ น่าจะได้ทักษะกลับไปเยอะมากเลยทำให้เขาได้กล้าขึ้น
ตอนนี้
ก็คืออยากให้น้องได้ร่วมกิจกรรม แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ
สนุกมากค่ะ สุดเป็นผู้หญิงก็เล่นบอลได้นะคะ
สนุกครับ
พี่บดินทร์ครับสนุกครับ
สนุกอยากให้มีอีกไหมกิจกรรมแบบนี้
อยากให้มี มาครับ สนุกครับ เฮ้ย เฮ้ยท่าเรือเว้ย
เมืองไทยประกันภัย โอเค ส่งให้ดังกว่านี้1 2 3 4 5ส่งไปอีกที พี่ตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์และพี่ต้นสมพรยศจากทีมการท่าเรือ FC น้องๆครับ ตอนนี้พี่เอเรียนมาแล้วปรบมือดังๆเลย มาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ที่เหลือ3ลูกแล้วกัน ตอนนี้ เข้าช่องนี้ช่องเล็ก โอเคปรบมือ
ขอให้มีตลอดทุกปีครับ ขอขอบคุณ เมืองไทยประกันภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมาดามแป้งนวลธรรมลั่นซำด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย
ได้ทักษะการเลี้ยงบอลครับ แล้วก็ เสื้อกลับบ้านครับ
ทำไมถึงชอบพี่โดม
เพราะว่าเขาเลี้ยงบอลเก่งครับ ก็ต้องฝึกฝนแล้วก็ขยันนะครับ ขอบคุณคุณแป้งที่จัดกิจกรรมนี้ครับ แล้วก็ ขอให้คุณแป้งคุมสโมสรท่าเรือนานๆครับ
ได้ฝึกทักษะได้เตะ มาครับ สนุกครับ ดีใจครับ เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย